สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันใน Pet Remake กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับผมก็จะเป็นหลักๆเลยเนี่ยก็จะพูดถึงตัวของ Blitz War แล้วก็โปเกมอนที่อยู่ในนั้น รวมถึงการอัปเดตกิจกรรมอื่นๆ เพิ่มเติมด้วยนะครับผมอ่ะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการกด Blitz War ในรอบนี้เนาะโอเคนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันนะครับอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UG Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UG Phone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆ ที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UG Phone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UG Phone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level 5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าเกมนี้เนี่ยอีเวนต์มัน มาค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยนะครับผมอ่ะก็คือมาให้เล่นกันไม่หวั่นไม่ไหวแจกกันกระหน่ำกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมแรกกันก่อนเลยละกันนะครับ Legendary Sale ในรอบนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในโปเกมอนสุดเทพ หนึ่งตัวเลยที่ถือว่าเป็นแท้งเทพในเกมนี้นะครับอ่ะสำหรับตัวของซามาเซต้านั่นเองนะครับตัวของซามาเซนต้าเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถรีวิวให้ได้นะ เพราะว่าทาง Developer เนี่ยยังไม่ได้ add ตัวละครเข้าไปใน ID Test ก็เลยยังไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ แต่ก็จะพูดคร่าวๆโดยรวมให้ฟังกันก่อนเลยละกันว่าตัวละครตัวนี้มันเก่งอย่างไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนเลยละกัน แล้วก็คำเตือนนะครับสำหรับคนที่อยากจะกด Blitz War อันดับแรกสิ่งที่คุณจะต้องทำความเข้าใจเลยก็คือ Blitz War เนี่ยจะเปิดตอนเลเวล 40 นะฮะ แล้วก็หัวข้อที่ 2 เลยก็คือ เราจะต้องเช็คให้ดีว่าเราเนี่ยมีพลังตามถึงที่กำหนดไหม เพราะถ้าหากว่าพลังไม่ถึงตามที่กำหนด ก็จะไม่สามารถรับรางวัลได้นะครับก็ให้ดูตรงบริเวณขวาล่างอ่ะก็อย่าลืมในเรื่องของการเช็คพลังของตัวเองให้ดีนะว่าเข้าตามเงื่อนไขไหมเพราะว่าถ้าพลังไม่ถึงนะครับผมแล้วกดไปเนี่ยติดอันดับไปก็คือของรางวัลไม่ได้นะอันนี้ก็คือเตือนไว้ก่อนละกันนะครับตัวของซามาเซนต้าเนี่ยมีความสามารถในความโดดเด่นยังไงบ้างนะครับผมหลักๆเลยเนี่ยความสามารถของซามาเซนต้าเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการรับ damage ปกป้องตัวละครที่อยู่แถวหลังของเขานะครับผมสร้างโล่ ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็แจกออร่าในการต้านทานสถานะแล้วก็ลด damage ต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะถึงมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับในขณะที่แบบว่า Mewtwo X เนี่ยเอาลงยังค่อนข้างยากเลยนะครับอ่ะแล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการโจมตีเนี่ยจะตีแบบว่า เน้นในการสร้างความเสียหายตาม max HP ของตัวเองแล้วก็เลือดที่ตัวเองเสียไปนะครับแต่ก็เสียอย่างเดียวเลยก็คือตัวเขาเนี่ยไม่สามารถฮิวได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความถึกของเขาเนี่ยจะมาจากการป้องกันซะมากกว่าแล้วก็การสร้างโล่เนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างเดียวนะครับอ่ะสำหรับตัวของซามาเซนต้าเนาะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการเปิดตัวBeast War เนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีด้วยละกันนะครับว่าอันดับเนี่ยจะอยู่ประมาณไหนเพราะว่าถ้าจะเอาตัวละคร1ตัวเนี่ยก็ต้องติดอันดับ 4-6 ขั้นต่ำเนาะอ่ะ 4-6 หรือว่าจะเอาที่1ได้หลายตัวหน่อยนะครับผม 4-5 ตัวนะฮะตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องดูแล้วกันว่าในเซิร์ฟของเราเนี่ยการแข่งขันเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ผมก็กำลังเล็งๆอยู่เหมือนกันว่าอย่างน้อยเนี่ยก็อยากจะเอาสักประมาณที่6ขั้นต่ำเนาะอ่ะอยากจะเอาสักประมาณที่6แต่ว่าก็ต้องดูก่อนว่าวันสุดท้ายเนี่ยการแข่งขันมันสูงไหมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยอยากกดสักเท่าไหร่ก็อยากจะปล่อยมันไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปดูวันสุดท้ายว่ากดไปแล้วเนี่ยจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับสำหรับตรงนี้ก็เช็คเงินเช็คทรัพยากรตัวเองให้ดีแล้วกันนะครับ100แต้มอยู่ที่ประมาณ680เพชรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 1,000 แต้มก็ 6,100 เพชรก็ดูแล้วกันว่า มันจะต้อง spend ไปจนถึงแบบว่าหลักแสนเพชรหรือเปล่าก็ต้องพิจารณาเอาดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เรื่องของ Blitz War นะฮะ ต่อมาเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงเลยว่ายังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่เข้ามาพร้อมกันกับตัวของ Blitz War ในรอบนี้เมื่อวานกิจกรรมเข้ามาชุดหนึ่งแล้ววันนี้เข้ามาเพิ่มอีกนะครับอันดับแรกเลยก็จะเป็นตัวของ Lucky Flip นะก็คือการเปิดการ์ดนั่นแหละนะครับเปิดการ์ดในรอบนี้เนี่ยตัวละครตัว S ก็จะเป็นตัวของพูติล่านะครับผมส่วนตัวละคร ที่เป็น S บวกเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นตัวอะไรซึ่งตรงนี้เนี่ยหลักๆก็จะเป็นอีเวนต์รายวันที่เราต้องทำนั่นแหละตั้งแต่เปิด ทองแมวนะครับผมลง dungeon ลง arena ซื้อ stamina ก็จะได้จำนวนของในการเปิดการ์ดตรงนี้มาเพิ่มเติมแล้วนะครับผมก็อย่าลืมมาทำ quest รายวันให้กันเสร็จด้วยแล้วก็อย่าลืมมาเปิด Lucky Flip กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะอดของเนาะแล้วก็ของรางวัลอื่นๆที่อาจจะไม่ใช่ของรางวัลที่เป็นไฮไลท์ของเกมเนี่ยก็ยังมีตัวอย่างอื่นเยอะแยะมากมายที่จะให้เราเนี่ยได้รับของรางวัลเพิ่มเติมในการนำไปอัปเกรดตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับตรงนี้ ถัดมานะครับผมกิจกรรมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรม Future Cat นะฮะซึ่งเป็นตู้แมวนะครับผมอันนี้เนี่ยของฟรีมาอีกแล้วกดไปเลยนะฮะ กดไปเลยคือมันเป็นกาชาแมวที่แบบว่าให้เราสุ่มดวงว่าเราจะได้เพชรเท่าไหร่ยังไงก็คือถ้าเราดวงดีเราอาจจะได้เพชรเยอะซึ่งแน่นอนว่าเรา VIP 10 กันอยู่แล้วเนาะ VIP 10 เนี่ยหมุนกันได้ประมาณ8รอบหลักๆเนี่ยขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าเพชรแล้วมั้งที่จะได้นะตะกี้เนี่ยต้นตอนแรกเนี่ยผมมีอยู่ 90,000 นะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าหมุนจนหมดตรงนี้เนี่ยจะได้ตัวของ diamond เนี่ยมาประมาณเท่าไหร่ซึ่งมันจะมีไป combo กับตัวของกิจกรรมใช้เพชรด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรเลยเนาะ อันนี้ผมได้มา 17,000 เพชรนะฮะโดยประมาณเนาะก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่เกมเนี่ยค่อนข้างที่จะมาบ่อยนะดูประมาณยังไม่ถึงสัปดาห์เลยนี่คือมาอีกแล้ว <laughs> มาให้เล่นกันบ่อยมากมาให้หมุนกันบ่อยมากนะฮะแทบจะแจกเพชรแบบฟรีๆเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวของ Future Cat อย่าลืมมาหมุนกันด้วยละกันนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมที่มีการ reset การซื้อของอีกแล้วตามคาดเลยนะครับอย่างที่ผมพูดไปว่าไม่ว่าจะเป็นตัวของ World Pack เองก็ตามนะในร้านค้าพวกนี้เนี่ย ของรางวัลที่แบบว่าเอ้ยบางคนอาจจะเติมแพ็ก 0.99 ไปหรือว่ารับของฟรีไปเนี่ยเกมก็ reset ให้เรากลับมารับอีกแล้วทุกๆ3วัน4วันเนี่ยมาให้รับทีหนึ่งนะฮะ ของฟรีเยอะแยะมากมายการฟาร์มของ EXP หรือว่าใครที่แบบเติมเซราโอล่าหรือว่าเติมเมลเลต้าหรือว่าจะเติมพวก <coughs> อะไรนะ หรือว่าจะเติมพวกนีครอสมาหรือว่าตัวมาชาโดเองก็ตามเนี่ยแพ็กเนี่ย reset ให้หมดแล้วนะครับผมก็สามารถไปเติมแพ็ก 0.99 เพื่อเก็บตัวละครมาอัพดาวเพิ่มเติมได้อีกนะครับสำหรับตรงนี้เนาะใครที่ทำตัวไหนอยู่เล็งตัวไหนอยู่แล้วก็อยากให้ตัวไหนเนี่ยขึ้นเป็นระดับ8ดาว11ดาวเนี่ยอย่างที่บอกเลยเห็นไหมคือคุณไม่ต้องเติมแพ็กสูงๆอ่ะคุณรอรีวันแค่3วัน4วันเดี๋ยวมันก็รีให้ทีหนึ่ง3วัน4วันเดี๋ยวมันก็รอให้ทีหนึ่งสแปมเติมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆฮะตัวละครแบบว่า11ดาวน่ะมันอยู่ตรงหน้าเองครับคือไม่ต้องห่วงหรอกทุกคนเนี่ยมีได้แน่นอนนะฮะไม่ต้องจ่ายเป็นหมื่นๆนะฮะเพื่อทำโปเกมอนตัวหนึ่งให้ขึ้นเป็น SS อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือแบบว่าจ่ายแบบแค่แบบหลักร้อยหลักพันก็คือได้ละอ่ะตะกี้ก็คือใน World Patch ใช่ไหมแล้วก็ใน Time Limited Event ตรงเนี้ยก็อย่างที่เห็นเลยนะนี่เห็นไหมอันนี้ก็รีแล้วนะครับผมรีให้รับของรางวัลใหม่กราแพ็กกราดอนใครทำพากราดอน SS ก็รีให้ใหม่อีกแล้ว 0.99 นี่อ่ะแพ็กออกัสนะฮะผม ไอเนี่ย300อันเอาไว้เปิดหุ่นเติมได้นะอันนี้อ่ะเป็นอันนึงที่ผมแนะนำว่าถ้าจะเติมแบบว่าเพิ่มพลังเนี่ย อันเนี้ยคือค่อนข้างคุ้มมากเลยเอาไว้เปิดหุ่นอัพพลังเพิ่มเติมเนี่ยแพ็กมาชาโดก็รีแล้ว 0.99 ก่อนหน้านี้ก็เติมไปแล้วเนี่ยรีอีกแล้วในคอสมาก็รีอีกแล้ว 0.99 เติมแล้วรีอีกรีแล้วรีอีกนะครับก็อย่าลืมมารับของรางวัลกันด้วยนะนี่บอกเลยว่าเกมเนี่ยแจกเยอะมากเอาไอ้เหี้ยกดผิดอีกแล้ว กดผิดตลอดเลยรีบไปนิดนึงนะเดี๋ยวรอให้เป็ดมันหายมึนหัวก่อนแล้วเดี๋ยวมากดกันต่อ แพ็กอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมนี่ก็ยังมีของฟรีให้รับกันอีกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอย่าลืมมารับของรางวัลกันด้วยนะอย่างเห็นไหมอย่างที่เห็นไปเลยว่า ตอนแรกเนี่ยผมมีเพชรอยู่ไม่กี่เพชรเองนะตอนนี้ไปไปมามาขึ้นมา 120,000 เพชรละได้มาก็คือแบบ 2-3 หมื่นเพชรแล้วอะ ได้มาแค่แบบกิจกรรมเข้ามาให้เราแบบรับของรางวัลกันฟรีๆอะก็ได้มา 2-3 หมื่นเพชรละก็จะสามารถให้เราเนี่ยไปเล่นกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมอะไรเพิ่มเติมได้ตรงนี้ด้วยนะอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวของ Limited Draw Diamond Spend บางคนถามกันเยอะมากเลยว่าทำไมกิจกรรมนี้ของผมไม่มีนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีอันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็ต้องลองดูแล้วกันว่าทำไมมันถึงไม่มีแต่ของพี่มีอยู่นะครับผมกิจกรรมที่มันได้ชิปแดงอะไรตรงเนี้ยแล้วก็กิจกรรม Draw Reward อันนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปเปิดพวกตัวละครที่เป็นพวก DLC เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เก็บตรงนี้ไว้เผื่อว่าใครจะเอาแนะนำว่าเปิดถึงประมาณอันเนี้ย80 ครั้งนะครับผมมันจะได้ตัวของ Talent มาตัวของ Passive เพิ่มเติมด้วยอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับผมเปิดไว้ประมาณนี้ก็พอละเนาะอ่ะหลักๆกิจกรรม ในรอบนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นแต่ก็จะมาพูดให้ฟังว่าเกมเนี่ยเขาแจกเยอะมากจริงๆนะครับต่อให้คนที่จะเติมเงินหรือไม่เติมเนี่ยมันก็ถือว่าเล่นสบายๆชิลๆเนาะยิ่งเป็นคนเติมเงินเนี่ยยิ่งง่ายเลยจะมีตัวละคร8ดาว11ดาวไว้ในครอบครองเนี่ยรอรี3วันรีทีนึงเติมไป 0.99 ทำมาชาโด8ดาว11ดาวเติมไปที่ 0.99 0.99 0.99 เนี่ยแป๊บๆก็คือแบบ ได้ละ8ดาว11ดาวประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ ใช่ไหมไม่เหมือนกับบางเซิร์ฟเนาะที่แบบว่าต้องเติมเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพชรก็หายากนะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยก็คือชิวๆเลยนะครับถ้าหากใครอยากจะโหลดมาเล่นนะสำหรับ Pet Remake ก็สามารถโหลดได้ใต้ลิงก์ description นะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะถ้าหากใครอยากจะได้รีวิวอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับส่วนมาดาบมาโลเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะให้ทีมงาน add เข้ามาใน ID ก่อนเดี๋ยวจัดให้ทีนึงยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายทุกคน